STOU Read It Now รายการแนะนำหนังสือใหม่ดีๆ จากห้องสมุดมสธ ที่จะมาชวนคุณเปิดโลกแห่งการอ่านไปด้วยกันกับเรา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ STOU Read It Now อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะคะ ที่เราจะมาแนะนำหนังสือดีๆที่น่าสนใจให้ผู้ฟังได้ติดตามกันค่ะ และวันนี้ก็จะขอแนะนำหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวัยรุ่น หรือจะเรียกง่ายๆว่ามนุษย์วัยรุ่นนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยแพทย์หญิงชยานินฟุ้งสถาพรหรือหมอจริง ที่ผู้เขียนพูดถึงวัยที่จะอยู่ในวัยเด็กก็ไม่ใช่นะคะ วัยผู้ใหญ่ก็ไม่เชิง ซึ่งคนวัยนี้ก็จะมีการตั้งคำถามในชีวิต รวมถึงมีความรัก มีความคิดเห็นไม่ตรงกับพ่อแม่ และยังต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายและอารมณ์ โดยเนื้อหาในหนังสือจะรวม สามสิบสาม สิ่งที่วัยรุ่นควรรู้นะคะ แต่เราจะแบ่งออกเป็น หก บทใหญ่ๆได้ดังนี้ค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ ที่มาของวัยรุ่น คำว่า adolescent มาจากภาษาลาตินที่แปลว่าวัยรุ่น ซึ่งมีความหมายว่า to grow up หรือเติบโตนั่นเองค่ะ แล้วก็มีทฤษฎีพัฒนาการทางด้านจิตใจของอีริกสันกล่าวว่า ช่วงอายุ สิบสามถึงยี่สิบ ปีนะคะ ก็จะเป็นช่วงสำคัญในการค้นหาตัวเอง เริ่มยึดมั่นในความคิดของตัวเอง เริ่มห่างจากพ่อแม่ และเพื่อนก็จะมีบทบาทในชีวิตมากขึ้นนะคะ ซึ่งหากการพัฒนาการในระยะนี้ล้มเหลว ก็จะส่งผลให้ขาดความมั่นใจ ขาดความรับผิดชอบ มีพฤติกรรมที่เกเรและก้าวร้าวได้ค่ะ ดังนั้นการพัฒนาการช่วงนี้นะคะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เพราะวัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุข และประสบความสำเร็จในแบบตัวเองได้นะคะ หากได้รับแรงบันดาลใจ และคำแนะนำที่เหมาะสมค่ะ มาที่บทที่สองนะคะ วัยรุ่นกับตัวเอง การค้นหาตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะในแต่ละคนเนี่ยจะมีนิยามของความหมายของชีวิตที่ต่างกัน การตั้งคำถามกับตัวเองว่าเกิดมาเพื่ออะไรคงไม่ใช่การเน้นหาคำตอบ แต่จะเป็นการเน้นที่กระบวนการใช้ชีวิตมากกว่าค่ะ โดยการค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอ เพราะชีวิตนี้นะคะ เราก็จะเจออุปสรรคมากมาย แต่ถ้าหากเรากำลังทำในสิ่งที่รัก ถึงแม้จะเจอเรื่องท้าทายแค่ไหน เราก็ยังมีไฟในการทำให้สำเร็จ ทำให้เราปรับสมดุลในการใช้ชีวิตเดินทางไปถึงเป้าหมายอย่างมีความสุขค่ะ มาถึงบทที่สามนะคะ วัยรุ่นกับครอบครัว การค้นหาตัวเอง การรู้จักตัวเอง ข้อดีข้อเสียของตัวเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เราจะได้ฝึกความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง และมองพ่อแม่อย่างเข้าใจ เพราะถ้าเราอยากให้คนอื่นเข้าใจเรา เราก็ต้องเข้าใจคนอื่นก่อนนะคะ และเมื่อมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ต้องมีการสื่อสาร และหาข้อสรุปที่เป็นเป้าหมายตรงกลางร่วมกัน พ่อแม่ควรมีทักษะโน้มน้าวใจเพื่อลดการขัดแย้งค่ะ โดยการใช้เหตุผลเป็นการพูดคุยกันมากกว่าการถกเถียงนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ มาที่บทที่สี่นะคะ วัยรุ่นกับการเรียน ความถนัดของตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่เราต้องพยายามหาให้เจอ ทั้งนี้อาจต้องอาศัยแรงผลักดันจากเพื่อน พ่อแม่และครู ต้องปรับสมดุลในชีวิตนะคะ เรียนในระบบอย่างมีความสุข และต้องสนุกกับการเรียนรู้ในสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอน เพราะการเรียนรู้ที่ดีคือการเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ แต่การจะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ไม่ได้วัดกันที่ ไอ คิว เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ก็ต้องมีความพร้อมทางด้าน อี คิว หรือความฉลาดทางด้านอารมณ์ควบคู่กันไป ถ้าเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม จะช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นนะคะ มาต่อที่บทที่ห้าค่ะ วัยรุ่นกับความรัก ความรักในวัยรุ่นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะด้วยอารมณ์หรือฮอร์โมนของช่วงวัยนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่รักแรงเกลียดแรง หรือก็จะเป็นเหมือนเส้นบางๆนะคะ ที่มีความคาบเกี่ยวระหว่างรักกับหลง เพราะฉะนั้นต้องรู้ให้เท่าทัน ธรรมชาติของความรักในวัยรุ่น ที่คนรุ่นเก่ามักเปรียบว่า ความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝน นั่นก็หมายถึง ความเสี่ยงของความรักจะจบลงอย่างง่ายดาย และเมื่อความรักจบลง เกิดการอกหักก็จงร้องไห้ออกมาให้พอค่ะ อย่าจมอยู่กับอดีต ควรหากิจกรรมทำ และกลับไปหาความรักของพ่อแม่หรือคนในครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆค่ะ และสำคัญที่สุด ให้มองความรักในวัยรุ่นเป็นเรื่องที่เล็ก แต่การมีเซ็กซ์ต่างหากล่ะคะที่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องระวัง เพราะปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างจะตามมา จนทำให้เทียนแห่งอนาคตดับลงอย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายบทที่หกนะคะ วัยรุ่นกับสังคม การอยู่ในสังคมของวัยรุ่นสิ่งสำคัญที่สุดคือเพื่อนค่ะ เพราะเพื่อนจะมีอิทธิพลอย่างมาก ดังนั้นถ้ามีเพื่อนที่ดีก็จะคอยผลักดันในสิ่งที่ดี ทำให้เราใช้ชีวิตไปในทางที่ถูกที่ควรนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการอยู่ในสังคมนั่นก็คือคำนินทา คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะคะ ก็จงมองให้เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติของคน ดังนั้นก็อย่าไปสนใจค่ะ จงปล่อยผ่าน และอย่ายึดติดกับอดีต เรียนรู้ที่จะเข้าสังคม มีทักษะการดูคน เพราะคำว่าคนก็แปลว่าปนกันค่ะ คือมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป เราจึงต้องแยกแยะให้ออก และสุดท้ายต้องฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ แค่นี้มนุษย์วัยรุ่นทั้งหลายก็จะพบกับความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวัยรุ่น เนื้อหาในหนังสือเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือพ่อแม่ผู้ปกครองที่กำลังรับมือกับคนช่วงวัยนี้นะคะ หากสนใจอ่านเนื้อหาทั้งเล่ม สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ห้องสมุดมสธ และค้นชื่อเรื่องหนังสือได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการ STOU Read It Now ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ